สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ มาเจอกันอีกแล้ว ถ้าเจอแก้วแบบนี้ก็ต้องไป สี่นอยค่ะ สี่นอยกิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะคะ กิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะทุกคน มันยังไงล่ะ มันยังไง มันยังไงพี่น้อง เฉพาะกิจมาอยู่นะคะ วินอะไรเอ่ย วินศูนย์สาม นะคะ แล้วก็สองแปดค่ะ ไม่มา อันนี้มาอะไร มาอะไรรู้ไหม มาอะไรรู้ไหม มาวินนะคะ ห้ากับศูนย์ แล้วก็เจ็ดเจ็ด อันนี้อันนี้ล่ะ หนึ่ง ได้หนึ่งนะคะ แล้วก็ได้นี่ อ่าฮะ พิเศษนี้มันยากมากนะทุกคน มา รอบนี้มาอะไรน้อง ดูกันเด้อ ใบแบบนี้จะอยู่ในกลุ่มนะทุกคน โอ้ยโอ้ย แก่แล้วก็กระดูกกระเดี่ยวก็จะไปแล้วล่ะทุกคนเอ้ย เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว พรุ่งนี้นะคะ ไม่ได้ลงคลิปให้นะทุกคน พรุ่งนี้น่าจะไม่ได้ลงคลิปให้นะคะ เพราะพรุ่งนี้ไปธุระทั้งวันเลยนะคะ จะไม่ได้ลงทั้งลาทั้งดาว ไอ้ทั้งดะลาวแล้วก็หน่อยให้เลยนะคะ ไม่ได้ลงให้นะ เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะคะ ถ้าใคร ถ้าใคร รอนะคะ ถ้าใครไม่รอก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ถ้าสมมุติว่าใครรอนะคะ อ่า วินหกตัววินห้าตัวค่ะ ถ้าใครรอเราเด้อ พรุ่งนี้ไม่ลงให้ค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ไปทัวร์ทั้งวันทั้งดาวแล้วไอ้ทั้งลาวแล้วก็หน่อยนะคะ ดาวไม่แน่ใจนะคะ ดาวจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ อ่า เน้นก็ว่าไปนะคะทุกคน อันนี้มองจากสายตานะ เพราะน่าจะประมาณนี้แหละ แต่ว่าอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะทุกคน อยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ ที่จับให้นะ ไปตัวรองก่อนนะคะ ตัวรองอะไรเอ่ย อ่า นะคะ ไปถ้าจะเบิ้ล ถ้าจะเบิ้ลเน้นรอแป๊บนะคะ นี่เลย ตามนี้เลย อาจจะมีสายเบิ้ลก็ได้ เมื่อวานก็เบิ้ลจิตจิตนะ หนึ่งหน่อยนะฮะ วันนี้เด่นศูนย์สี่ค่ะ เด่นศูนย์กับสี่ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด นะคะ ถ้าใครไปเด่นนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด นะคะ ถ้าใครไปเด่นนะ วันนี้เด่นอยู่แล้ววันนี้ ศูนย์กับสี่จะมาในรูปแบบไหนแค่นั้นเองนะทุกคน มาทุกวันนะตัวเด่นอ่ะ เมื่อวานก็หนึ่งห้าก็มากี่หนึ่งล่ะ นะฮะ สามสองสามหกสามเก้าแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดสามสองสามหกสามเก้าแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดนะคะสามสองสามหกสามเก้าแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ด นะฮะนะฮะ หนึ่งแปด เมื่อคืนใครตามดาวโจนของเรานะสามตัวเลยนะทุกคนดาว วี ไอ พี เจ็ดศูนย์สอง ย้ำนะคะ พรุ่งนี้ไม่ได้ลง อ่า นอยละลาวให้นะคะทุกคน เพราะว่าไปธุระนะคะ แต่ว่ามีอยู่ในกลุ่มนะ แต่ว่า คือในในคลิปอะเราจะไม่ลงแน่ๆนะคะทุกคน อยากลงให้จังเลย ทำไงดี ไม่ทัน เพราะว่าไปธุระทั้งวัน ไม่มีเวลามาลงคลิปอัดคลิปให้นะคะ ถ้าเป็นบ่ายอะลงได้อยู่แต่ว่าแบบนั้นไม่ได้ นี่นะคะสำหรับตัวเน้นของเราพี่น้อง พรุ่งนี้ไปธุระเราก็จะนะคะ ไม่ได้ลงเด้อพี่น้องเด้อ อ่านี่นะคะสำหรับสี่นอยกิจพีปกติ วี ไอ พี มาแล้วนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะทุกคน ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อให้เพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะสามสองสามหกสามเก้าแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ด สามสองสามหกสามเก้าแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดนะคะ ถ้าใครไปเท่านี้นะ แต่นี่คือเน้นให้นะคะ แล้วก็ลองลงมานะคะทุกคน ถ้าจะเบิ้ล อันนี้ถ้าจะเบิ้ลนี่จับสามตัว อ่า ประมาณนี้แหละนะคะ สี่นอยกิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะคะ ทุกคนชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดี มีตังค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อ่า นี่นะคะ สวัสดีค่ะ เฮงๆเด้อ